เอากับปีกปิ้นเล่นเลยแล้ว <laughs> เราจะได้เราเดี๋ยวมาขึ้นทางนี้ ต่อยไปเลยอัดเกียร์จ้ามขึ้นมาเลย เกียร์จ้ามต่อยไปเลย ไม่มา โอ้ย โอ้ย <laughs> มาแล้วมาแล้ว อัดกวนมวนเลย ตายตรงนี้ต่อเดี๋ยวนี้ตายตรงนี้ไหน ตรงนี้ไม่อินก็ ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่ผมกุ้งดั้มซิ่งครับ ตัวร้อยปีก็เราเองนะ <laughs> เรียบร้อยเลยยังเออยังเรียบร้อยแล้ว ปีกเว้นเบ้ายางไอ้ผมได้ทีนี้ครับ <laughs> เอาเบิ้ลไปเลย เบิ้ลไปเลย กุ้งบอกเลยว่าตายตรงนี้ฮะ เอาไปปีไป ไม่เป็นไรเกียร์ร่ำขึ้นมา มายายอาจารย์ลบไปตานุครับ อย่าอาจารย์ลบไปตานุ <laughs> ว้าวไปขึ้นมาเลยครับ <laughs> ดอย ไม่ไม่รอให้อาจารย์นะดุนดุนตายไอ้ รถไหมเกียร์ดำ ไม่รอด ร่องไม่รอด เกียร์ร่องเกียร์ร่องเกียร์ดำไม่รอด เกียร์เกียร์ร่องเออเกียร์ร่องขึ้นมาเลยเลย รถยนต์ยังขึ้นไม่ได้กุ้ยเนื้อ ติดตรงนี้เดี๋ยวนี่ ถ้าตรงนี้ขึ้นได้คือ ปนเลย <laughs> ต่อยไหมต่อยไหมแก่แล้วแก่แล้ว
แก่แล้ว
แก่ตูแล้ว
แก่แล้ว ไม่ดึงไอ้ทีนี้
เดี๋ยวอาจารย์มารุ่นได้แล้ว
อะไรนี่ยังนี่
กลับไปเอามา เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอ้ยนี่อาจารย์มารุ่นได้นะ ไม่อยู่ได้ลิงได้นั้น ไม่อยู่ได้นั้น แต่เดี๋ยวอาจารย์มารุ่นตายไอ้ <coughs> ลงเลยไหมดิลงเลยไหมดิ <coughs> ตามไปเลย ตามไปเลย ตามไปตามไป เอออะไรมัน อะไรมัน <laughs> อะไรมันมัน อะไรมัน โอ้ยปานปานปาน <laughs> โอ้ เม็ดไปเยอะนะเราอ่ะ <laughs> เออหมดไปเยอะนะเราอ่ะ
มาว่า
ฮะ อ๋อ
อ่ะ ปันตรงนี้ต่อเดียวยางนี้
ใจใจ ใจ
เฮ้ยอ่ะ
โอ้ กลางกลางลงไม่ได้เลยจุ๋ม ไป
นี่ไงรูป
ย่างอยู่บนรถ
Lagi dia nan ton itu
เสียเดี๋ยวเลย
ฮะ
เสียเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่อยๆมา
ไปอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
ช่วยช่วยกัน นำต้มนำเรื่อยไม่กินแล้ว
กิน
นะ
นี่อย่างเลย
เจ๊แกดิ
อย่างเลยอย่างเลย อย่างแกได้เลยน้ำต้ม
อย่างเลย
อย่างเลยอย่างเลย ไป
แล้วผมวิ่งนักเดียวกันนะมาอิน
ได้ได้ได้ ว่าอาจารย์กุยเหรอ
ตึงลงเปลือลงปลัว
เออนัวไปกูอยู่ ไป <laughs> ลงพ้นมาเลยเรา ยังหยวบหยวบเลยยังเป็นน้ำเลยตั้ง ไม่อยู่ถ้ามาถ้ามาวิ่ง วันเดียวครับเรียบร้อยเลย ที่ถ้าว่าเกณฑ์วิ่งวันเดียวจบเรา เนียนเม็ดเลยเรื่องนี้ เรื่องว่าอย่างรถบดกันเย่มาบด กันเย่ปีกหลาไม้ดูรถบด กับอย่างข้างในเลยทีนี้ถึงนี้ได้แล้ว อย่างข้างในอย่างข้างในทีนี้ ไปข้างในแล้ว ตรงนี้ได้เรียบร้อย เนี่ยเอาตรงนี้กันต่อครับลุยตรงนี้กันต่อแล้ว <coughs> ตรงนี้กันเละว่าป้าไปดิ เละไม่เพราะเป็นลูกระนาดกัน มันไม่ใช่เละธรรมดาพี่น้องมันเป็นลูกระนาดด้วย รถควัดแต่ละที ขี้หดหมดเลย ตรงนี้ไม่รู้กี่เดียวได้ครับอ่านู้นเป็นทริปละเดียวตรงนู้น เป็นทริปละเดียวเพื่อตักมา เดียวเดียวหนึ่งนิดเดียวอิดเดียวอิดได้ดำมา <laughs> ไปกูนักแวกไม่ออก รถไปกูมันมันกูดไม่ออก นี่เลยตองเนี่ย เดี๋ยวไอ้ปูเฮบนี่เขา ไปเจอเพื่อนก็ตอนเดียวบนบนบ่อ น่าว่ารุนรุนกัน รุนเดียวก็เล่นนะวะ กับเพื่อนก็อยู่บนบ่อเนาะ อ่าไอ้แล้วเนาะ ก็เจอกันแล้วก็เจอกันแล้ว รุ่นจ้ามกับ เอฟ สิบแปด นี่น่าจะรุ่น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 เดียวกันนะรถ มันก็เจอกันแล้วเนาะโอ้อาไอ้ไอ้ก็ <laughs> เห็นแล้วไหมพี่น้องก็เจอกันแล้วก็เจอกันแล้ว อ่าแท็บ <laughs> ตักใจดินนี่ ไม่ตันเดี๋ยว มาในนั้นเลยมันตะเป๊กไม่ไก่ออกยินเก้ง <coughs> เอาลงมาคุณโบ <coughs> ปล่อยเกี่ยวว่างลงมาเลยดิ <laughs> กันนี่ได้เครื่องเครื่องลอยเก้า แกงเลยรอยแล้ว แกงแดงด้วยตรงนี้ พอเตือนรอยก็ตัดกันเลยหนู ไปงั้นก็ตัดกันนะว่าไม่รู้ปลูกยางไหม อันนี้รอยก็ตัดกัน อือหือ รุ่นจ้ามนี่ พูดปอพี่นักนักก็ไม่กล้าจำแต่เลยเพราะว่ามันรอมันจะ จ่าจานแน่นอนเรื่องอดีตนั้น ต้นจริงรุ่นดำนี่เดี๋ยวผมผมยอมรับเลยว่ารุ่น ไอ้รอยรุ่นดำรอยรุ่นดำนี่ แน่นอนจริงเรื่องอดีตนี่ รุ่นเจ็ดรุ่นแปด โจไม่ได้ แต่เรื่องอดีตนะนะไม่เอาไม่เอาความเร็วกว่านั้นนะ เรื่องจออินนี่คือพวกเม็ดมาหลายวันแล้วไอ้รถรถรับนี่ อย่าพอมาถึงเห็นรถอย่าว่า รถโดนนี้ตายแบบนี้เอาไม่มีออก ไอ้นี่เลยครับ เต็มเลยเอาอินนั้น บางคนนะเด็กบางคนไม่รู้นะพอมาพบรถได้ก็เขาพวกรุ่นรามนี่ รุ่นหนึ่งรุ่นรามนี่อืมตายกันแบบนี้เอาไม่ออกไหนเมตริสกับโพเนียนออกว่ารุ่นไม่ไม่เรา ตอนแรกดีนะโพเนียน เรื่องอินนะจอดีว่าพวกรถรุ่นไม่ไม่ แต่อันแล้วมันมันจ้าแต่วันเลย เล็กปูหมามไรแกล้งว่าอันกับตัวไม่ไม่อัน อันนี้เล็กหน้าว่า ลงลงจากรถไม่ได้พี่น้องเอ้ยเผื่อไหลเผื่อล็อกลมมาไม่อยู่ โผล่มันไล่ไล่วนแล้ว มันไหลหลายครั้งแล้วรถ วันก่อนยืนเยี่ยวอยู่ดีๆ แม่งไหลเฉย กางเกงเพื่อเม็ดเลย จักไข่จับไม่ทัน จ้องรอบด้ามรอบเลยเลย แกล็อกลมแล้วก็ลงไปเยี่ยว เยี่ยวไม่ทันเต็ดเห็นไหมรถไหล จากใกล้กาลบเหี่ยวยังไม่รุดดี เปียกเปียกไปตั้งเรา <laughs> คือไม่รู้ออกจากรถด้างง่างเลย ล็อกลมนี่อย่าว่าล็อกลมอยู่นะครับอันนี้มันไม่ใช่บูบเล็กเองเบรกน้ำมันตึงล็อกนานๆก็ไม่ใช่ได้ เพราะน้ำมันมันดันอยู่อยู่นั้นนั้น นี่อ่ะวันนี้กล้องกินแกไอ้อิน นี่ก็ผมเตี๋ยวนี่แหละ เตี๋ยวเตี๋ยว ผมไปล่วงกันนะเตี๋ยวเตี๋ยวรู้เตี๋ยวอะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจกันว่าเตี๋ยวกันแล้วมาก็ไปล่วง ก็เงี้ยน้องเจนตามเตี๋ยวได้เตี๋ยวเลยกันนะนะ หยิบเรือรถนู่นนี่ตึงนี้ตามเรียบตึงมึง อ้อยอ้อยลันไปเลยบอกกิน <laughs> ตอนนี้ในร้อยตำรับ หลับเลือดหลับเลือดร้อยตัวตอนนี้ <coughs> รุ่มลุ่มกะร้อยทาแหลกร้อยเลยรุ่มลุ่ม แน่นอน จันมีมาควาดไว้ขี้เล่นยิกไปในหน้าไม่เลยตรงนี้ อือหือ จานมีตั้งกับปลา พัฒนาหมู่บ้าน เราเต้รุ่นมั่งตั้งกับปลามั่งนะ โอ้อาจารย์มาตรงนี้เลยอาจารย์ อาจารย์นะ โอ้อาจารย์มีขึ้นไปแต่ได้ปลายางก่อน โอเคครับคลิปนี้ โอเคครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ